สวัสดีครับพบกับผมนะครับ iMac Story เช่นเคยนะครับทาง YouTube วันนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ poco นะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ เปิดตัวใหม่นะครับกับยี่ห้อ poco เป็น Poco M หก ห้า จี นะครับสมาร์ทโฟนราคาประหยัด เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่า Poco M หก ห้า จี ตัวนี้หรือว่า เอ็ม หก ห้า จี ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Poco M หก ห้า จี เปิดในประเทศอินเดียตอนนี้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Global อยู่หลายรุ่นโดยหนึ่งในนั้นก็คือ Poco M หก ห้า จี สมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่จากทาง Xiaomi ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผล ห้า จี อย่าง Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ในราคาที่เรียกได้ว่าไม่แพงจนเกินไปสำหรับ Poco M หก ห้า จี ที่เปิดตัวมานั้นจะมาด้วยชิปประมวลผล ห้า จี จากทาง MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus หรือว่า หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ทั้งยังมาพร้อมกับแรมขนาด แปด กิก ที่รองรับกับฟีเจอร์ Extended RAM อีก แปด กิกะไบต์ และยังมีความจุให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีให้เลือก สอง แบบ ซึ่งจะเป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกด้วย ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนั้น จะใช้เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ที่มีความละเอียดระดับ เอช ดี Plus หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ คูณ เจ็ดสองศูนย์ รองรับอัตรา refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และมีความสว่างสูงสุดที่ หกร้อย นิตส์ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass มีกล้องหลังอยู่ สอง ตัวที่ประกอบไปด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน และกล้อง เอ ไอ ส่วนกล้องหน้าจะเป็นกล้อง ห้า ล้านพิกเซล สำหรับแบตเตอรี่นั้นจะให้มาขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วยระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ที่ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ Poco M หก ห้า จี จะมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีคือสี Galactic Black และ Orion Blue ราคาขายในอินเดียอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาท สำหรับรุ่นแรม สี่กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะขายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย บาท สำหรับรุ่นแรม หกกิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก จะขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือ ห้าพันหกร้อย บาท ใครที่สนใจยี่ห้อโทรศัพท์มือถือ Poco ซีรีส์ M ก็ติดตามรอได้เลยนะครับว่าจะเข้าไทยตอนไหนนะครับ อ่า เป็น เอ็ม หก นะครับผม หลังจากที่ เอ็ม ห้า ผ่านมาแล้ว ทีนี้เป็นตัว เอ็ม หก นะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นมือถือ Poco ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงอยู่ประมาณราวๆ ห้าพัน สี่พัน นะครับผม ราคาไม่แพงสำหรับมือถือยี่ห้อนี้ได้ ห้าจี มาด้วย แล้วก็ได้กล้องถึง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็หน่วยประมวลผลก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับผม ใครที่สนใจก็ติดตามรอข่าวสารอัปเดตต่อไปนะครับว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ รูปร่างก็สวยขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ เอ็ม หก Poco เอ็ม หก นะครับผม อ่า ได้กล้องมาสองตัวนะครับ โอเค มีประมาณนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง X Story ด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ